ต้องพูดยังไงล่ะ
อ่าเรื่องอะไรลูก
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสำรวจบุคคลที่ popular ที่สุดในรั้วฟ้าขาวค่ะ
อ่าไอ้หนู ทำไมอยากทำ ทำไมอยากทำ
ก็
ว่าจะสำรวจว่าบุคคลใดที่เป็นที่ชื่นชอบที่สุดในโรงเรียนค่ะ แล้วก็เพื่อนำความรู้ด้านสถิติมาใช้
อืมอยากรู้
ค่ะอยากรู้ค่ะ
ทำไมถึงอยากรู้เรื่องนี้
ก็ อ๋อ ก็หนูก็เพื่อต้องการ คือเหมือนแบบว่า อยากรู้ความชอบของคนในโรงเรียนว่าจะชอบคนแบบไหนลักษณะยังไงอะ มีมีนิสัยเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย
วิธีการไปหาทำแบบไหน
ก็จะทำแบบสำรวจแล้วแจกเพื่อนๆในโรงเรียนเพื่อนๆน้องๆในโรงเรียนค่ะ
เอากี่อันดับ
เอาเป็น top สิบค่ะสิบ
คนเดียว
top สิบค่ะสิบอันดับ
สิบอันดับ แล้วแล้วช่วยสรุปได้คนนี้เขาดีเด่นด้านไหนได้ไหมคนที่คน top ที่หนึ่งอ่ะเขาคุณเลือกเขาเป็นแบบไหนคนที่สองที่เรามายาที่สาม ขี้เก๊กอะไรเงี้ย <laughs> มีสีเลี้ยนเก่งฉลาดสวยอะไรได้ไหมสำรวจโอเคแล้วก็มาเต็มเสนอกันโอเคได้ครับ
ได้ค่ะ